เนี่ยตอนนี้นะคะไม่ใช่พิตตี้นะคะ แต่เราอยู่ที่งาน Motor Expo 2018 แล้ววันนี้โซอี้พามาสัมภาษณ์ธุรกิจที่พูดชื่อไปนะคะ เรียกว่าคุณผู้ชายทุกท่านต้องรู้จักแน่นอนเลย นั่นก็คือศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่ชื่อว่าแบรนด์ Mirage นั่นเองนะคะ และในงานนี้ค่ะบูธ Mirage ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าธุรกิจทำมา success ขนาดนี้แล้ว เกิดจากอะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ทำธุรกิจก็คือเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับศูนย์ติดตั้ง
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลย
ค่ะ ว้าว อันดับหนึ่งของเอเชียค่ะทุกท่านนะคะ
ชื่อว่า Mirage Audio ครับ
แบรนด์เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วกี่ปีคะ
ต้องบอกเลยว่าเกิดตั้งแต่ยุคคุณพ่อเราแล้วเนาะทำมาประมาณ 25 ปีแล้วครับ
25 ปีแล้วพี่แมนกับพี่โรจน์เนี่ยเข้ามาบริหารได้กี่ปีแล้วคะ
25 ปี ยุคแรกเนี่ยเป็นพี่โรจน์เข้ามาบริหารก่อนสมัยเรียนจบใหม่ๆนะ
คุณพ่อผมเนี่ยเขามาทำก่อนเบื้องต้นแต่ว่าเขาไม่ใช้ชื่อแบรนด์นี้เขาใช้ชื่อว่าไทยสงวนออดิโอผมเข้ามาทำได้ประมาณสัก21
ค่ะ
ปีได้มั้งผมก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นแบรนด์มิราจ
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้คะ
เราดูการตลาดเราดูหลายๆอย่างอ่ะมันชื่อมันต้องสั้นทันสมัยคนจดจำได้
มันมีความหมายไหมคะพี่โรจน์
มีมิราจเนี่ยในความหมายของผมก็คือเขาเรียกว่าความมหัศจรรย์เหมือนกับอะไรหลายอย่างศิลปะของเสียงแต่คำว่ามิราจเนี่ยที่ผมสะดุดคำตอนนั้นคือคำว่ามหัศจรรย์
มหัศจรรย์
ใช่ครับ
ว้าว wonderful อะไรอย่าง
อะไรอย่างนั้น
เป็นธุรกิจ
นี้ตอนนั้นเนี่ยพี่โรจน์เข้ามาบริหารนอกจากเปลี่ยนชื่อแบรนด์แล้ว แล้วเราพัฒนาอะไรขึ้นไปอีกคะ
ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนการทำการค้าง่ายกว่านี้แล้วเราก็ไปอยู่ที่บริษัทดิแทมมาระยะหนึ่งก็เอาหลักการตลาดมาใช้นี่แหละเมื่อก่อนคือ 4P ถูกไหมฮะ Product
Product Price Place Promotion
Place Promotion ใช้ได้เลยครับทั้งโปรโมทนะครับทั้งทำโปรโมชั่นทั้งทำการ Advertising PR ก็จนชื่อดังมาถึงระดับหนึ่ง
แต่รถปัจจุบันนะคะที่ออกมาเนี่ยเรียกว่าเขาก็จะมีเครื่องเสียงที่แบบเรียกว่ามาตรฐานละแทบจะไม่ต้องแต่งละ
ครับ
แล้วตลาดที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันกระทบกับธุรกิจเราไหมคะ
ครับ จริงๆกระทบเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าธุรกิจเครื่องเสียงบูมมากถ้ารถวิ่งมาหน้าร้านเรานะป้ายแดงเนี่ยรู้เลยว่ามาติดเครื่องเสียงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าด้วยความการทำงานที่ยากขึ้นเนี่ยเราก็เลยมานำเสนออะไรที่เป็นการอัปเกรดให้ดีกว่าเดิมอย่างเช่นตอนนี้เราเป็นผู้นำนะครับในระบบของ
ค่ะ อ๋อ
Android ในรถยนต์ซึ่งสามารถจะทำให้คุณดู YouTube Google Map ฟังเพลงออนไลน์ได้ซึ่งรถธรรมดาเนี่ยที่มีมาในรถมันให้ไม่ได้เรามองถึงเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นด้วยหมายถึงว่าเราเอาง่ายๆนะทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าถ้าคุณขับรถอยู่เนี่ยคุณจะใช้มือถือเรา
ค่ะ
Google Map คุณต้องดูมือถือใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องมีแบบอีแม่เหล็กติดเลย
อันนี้
เอามือถือแปะไว้หน้ารถเพื่อดู Google Map
แล้วมันก็เล็กในมุมมองผมก็คือมันยังอันตรายอยู่เราสามารถทำตรงนี้ให้มันอยู่บนจ
จอของรถเลย
ตอนนี้เป็นกระแสแล้วลูกค้าชอบมาก เพราะผมทำได้ถึงระดับซุปเปอร์คาร์เบนซ์ BM รถทุกชนิดในประเทศไทยเราทำได้หมด
รถญี่ปุ่นก็ทำได้รถยุโรปทำได้หมดเลยอุ๊ยอยากดูแล้วอ่ะ
ได้หมดครับ เดี๋ยวจะพาคุณโซอี้เนี่ยไปดูรถแคมรี่รุ่นใหม่ล่าสุดเราโชว์ที่บูธเรา
ตามไปดูกันค่ะพาทัวร์หน่อยค่ะ
ครับ ไฮไลท์ของคันนี้คือเราจะเห็นว่าหน้าจอเดิมแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมกดปุ่มนี้แช่ไว้นะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น
โอ้
Android
แอปพลิเคชัน
เปลี่ยนโหมดเลย
เปลี่ยนโหมดเลยครับ ดู Netflix ในรถได้ มี Google Map ได้ มี JOOX
โห
มี YouTube เห็นไหม
เรียกว่าเล่นได้ทุกอย่างเหมือน
ลอง
มือถือ Android เลย
กดเลื่อนมาก็จะมีจอด้านหลังเพื่อให้บางทีเด็กเนี่ยเขาดูจอด้านหลังได้ครับ ตามจอหน้าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะดูหนังได้
และเทคโนโลยีนี้ใส่ได้กับรถทุกคัน
ไว แทบทุกคันเลยครับ เอาเป็นว่า 98% ในบ้านเราเนี่ยเราทำได้หมด
ซึ่งปกติเราก็จะติดอยู่กับมือถือได้แหละแต่ทุกวันนี้เราเอามือถือมาใส่จอในรถเลยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเป็นลูกค้าต่างจังหวัดจะติดตั้งเครื่องเสียงก็คือต้องเอารถมาที่นี่เลยหรือเรามีบริการแบบรับติด
เรามี
อา
ตั้ง่ต่างจังหวัดเลย
ปัจจุบันเรามีบริการเป็น Delivery นะครับ เราไม่แค่ติดในประเทศไทยแล้ว เรามีทีมที่บินไปติดตั้งต่างประเทศด้วย
My God ติดตั้งเครื่องเสียง Delivery นะคะ
ก็ต้องบอกว่าไปทั้งสิงคโปร์มาเลเซีย
ค่ะ
ลาว กัมพูชาประเทศจีนใช่ จีนเนี่ยศึกษาเทคโนโลยีกับเรามาเยอะมากเลยครับ
นี่ถึงเป็นคำว่าผู้นำของเอเชียใช่เลยนะคะลูกค้าเราเป็นใครเอ่ย
เอเชียนะครับ จริงๆกว้างมากนะพี่โรจน์แต่ว่ากลุ่มที่ออกรถป้ายแดงนะครับจะมาทำเยอะ เป็นรถยุโรปซะเยอะนะครับ แล้วก็กลุ่มรถครอบครัวที่เป็นรถพวก
ค่ะ
SUV
ทำไมเราถึงบินไปติดหรือไปติดนอกสถานที่ได้ เพราะวันนี้เราทำ solution ที่ว่าเขาเรียกระบบ Plug and Play บางทีเขาบอกว่า เอ้ย ระบบให้มาดีแล้ว แล้วบางทีศูนย์บอกว่าอย่าเปลี่ยนเพราะว่ามันจะหลุดประกัน แต่วันนี้เรามีชุดเครื่องเสียงเนี่ยที่มาจากเยอรมันที่เป็นระบบถอดเปลี่ยนเสียบปลั๊กเลยแล้วไม่หลุดประกันแล้วคุณภาพเสียงดีขึ้น
อ้าวนั่นไงสำคัญมากโซ
ต้อง
อ่าฮะ
อี้ก็เป็นคนหนึ่งกลัวว่า plug in อะไรแล้วเดี๋ยว
ไปดูกันหน่อยไหมฮะ
เดี๋ยวไปดูกันครับผม
หมดประกันหรือเปล่าเอาไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เหรอคะที่บอก plug and play
Plug and Play เห็นไหมว่าลำโพงมันจะเป็นลำโพงชนิดพิเศษที่รูปแบบของมันเนี่ยดีไซน์มาเพื่อใส่กับรถเบนซ์โดยตรง แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยมันมีการให้ demo ได้ว่าเขาใช้รถเดิมอยู่ใช่ไหมเขามาฟังคันนี้เนี่ยเสียงเขาจะรู้เลยว่ามันดีขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ผมลืมบอกไปว่าของเราเนี่ยเป็นศูนย์ติดตั้งที่ได้แชมป์โลกคนแรกของเอเชีย
แชมป์โลกคนแรกของเอเชีย
ซึ่งบอกตรงทุกวันนี้นะครับผมยังอยากให้มีแชมป์โลกคนที่2ในเอเชียเนี่ยพยายามสร้างอยู่ยังไม่มี
เราได้เมื่อปีไหนคะ
ผมได้ปี 2007
2007 นะคะ
10 ปีที่แล้ว
ทิ้งมา10 ปียังไม่มีใครมาได้เลยในเอเชียเป็นแชมป์โลกโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ครับ ครับ
คราวนี้เรารู้แล้วของดีเรามีของดีพี่โรจน์กับพี่แมนทำการตลาดยังไงเอ่ยให้กับแบรนด์
ครับ
ก็
Mirage
จุดยืนของเราคือเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเราทำการบ้านไม่หยุดเลยครับในการหาอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
รถยนต์เนี่ยมันคือ passion อันหนึ่งอะไรที่มันมีสีสันมีการตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย มันจะทำให้เรามีลูกค้าไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Line หรือว่าเป็นพวก Facebook YouTube แล้วผมต้องเรียนตามตรงว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ข้อมูลความรู้มาจากทางคุณโซอี้นี่แหละ
เนี่ยก็เนี่ยวันนั้นมีโอกาสได้ไปเข้าคอร์สสัมมนานะครับกับคุณโซอี้นะครับเป็นการยิง ad Facebook ให้กับผู้บริหาร ต้องบอกว่าการตลาดของ Mirage เราเนี่ยเข้าเป้ามากขึ้นเยอะเลย เรียนแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ได้กลับมาเนี่ยโอ้โหแบบต้องเกินแบบ 50% เลย
เราเน้นแพลตฟอร์มไหนสูงสุด
ช่วงต้นปีผ่านมาเราจะเน้น Facebook เป็นหลักเลยฮะแต่ว่าช่วงกลางปีเราก็เริ่มมาทำ
ค่ะ
YouTube นะครับหนักมากรวมถึง
ค่ะ
Line Ad ก็ต้องบอกว่าผลลัพธ์ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือว่า YouTube เนี่ยเป็นที่น่าสนใจเป็นอันดับ 2 แล้ว Facebook เนี่ยค่อยๆเบียดกับ YouTube แล้ว
เพราะว่า Facebook เนี่ยมีการปรับอัลกอริทึมค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
แล้วประจวบเหมาะกับคนไทยดูรีวิว YouTube เยอะมาก
ผมอยากแนะนำว่าเราต้องไม่ลืมคือการทำแพลตฟอร์มเว็บไซต์เพื่อให้ติด SEO นะครับการ
ค่ะ
Search Engine นะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเรามองข้ามเรื่องนี้ไปเลย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเก็บฐานข้อมูลการเก็บ Big Data แล้ว
แสดงว่าทางพี่แมนเนี่ยมีการดักไว้แล้วว่า
นะครับ
search คำไหนจะเจอเว็บของมิลาดเรา
แน่นอนครับในเครื่องเสียงเนี่ย search อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ จะเจอ Mirage Audio เลย
และถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมองว่าเราจะทำการตลาดออนไลน์ยังไงนะคะจุดหนึ่งเลยที่ห้ามพลาดคือเรื่อง keyword หรือการดัก SEO อย่างที่คุณแมนบอกมานะคะทำยังไงให้ลูกค้า search ปุ๊บเจอเราทันทีนะคะ
ใช่ครับ
เอาละของดีขนาดนี้นะคะสิ่งที่อยากรู้ก็คือเรื่องยอดขายละ ตอนนี้เรามี 3 สาขาพี่แมนพี่โรดถามนิดนึงว่าแต่ละสาขาเนี่ย
ครับ
traffic รถเข้ามาเนี่ยตกวันละกี่คัน
คุยเป็นเดือนแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 300 ถึง 400 คันต่อ1เดือนนะครับทุกสาขารวมกัน
สาขาหนึ่งก็เรียกว่า100 กว่าคันอะเยอะมากนะคะ
ครับ ซึ่งเราบอกว่าอันนี้คือเฉลี่ยนะครับบาง season เนี่ยช่วงมอเตอร์โชว์เนี่ยบางทีทำกันแบบ
ค่ะ
400-500 คันเลย
โอ้คราวนี้อยากจะรู้ถึงยอดขายเลย
ยอดขายโดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่าเฉพาะธุรกิจของ
ใช่ค่ะ
Mirage ก็เกือบ300 ล้านนะฮะ
ทั้งปีนะคะ
ในธุรกิจเราจริงๆยังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ด้วยเราจะต้องขยายฐานสาขาไปอีก
ท่านผู้ชมทางบ้านฟังดูแล้วก็คงอยากจะเปิดธุรกิจนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าคุณแมนบอกว่ายังมีโอกาสอีกเยอะในตลาด
ครับก็ จบรายการนี้อาจจะมีคู่แข่งขึ้นมาอีกเยอะเลย
ไม่เราให้เขามารับของต่อจากเราได้
<laughs> ได้เลย
โอเค ธุรกิจเราเติบโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเชื่อว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ล้มหายตายจากไปนะคะแต่ที่เรายังอยู่ได้จนถึงทุกวันเนี้ย
ครับ ครับ
Key Success คืออะไรคะ
ผมเชื่อว่าอันหนึ่งนะคือต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจจริงๆแล้วก็โฟกัสในการทำธุรกิจแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาพัฒนาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสินค้าเองกลยุทธ์ทางการตลาดรวมถึงยุคสมัยที่เราต้องปรับตัวให้ทัน ถ้าเราไม่ก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเราจะไม่ทันเขาละตัวผู้บริหารทุกท่านนะครับทีมพนักงานเราต้องทำ training ตลอดเวลา
โอเค และนี่คือ Key Success นะคะของ The Success ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบรายการ The Success ฝากติดตามนะคะ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง 5 เวลา 11:50 ถึงเที่ยงตรงค่ะ และอย่าเจอกันในเทปหน้าๆค่ะ บ๊ายบาย